เฟิร์ส เฟิร์ส
อ๋อครับหัวหน้า
เอ่อเดี๋ยววันนี้ผมขอแรงคุณไปช่วยดูสวิตช์ไฟที่เขตก่อสร้างหน่อยนะคุณดวงใจจบสาวแสนสวยของเราอ่ะเขาเดินมาตามตั้งแต่เช้าละ เห็นว่าระบบไฟที่เขตก่อสร้างมีปัญหากลัวว่าคนงานจะรับอันตราย
ได้ครับหัวหน้า
โอเคอะ
เฮ้ยยอด เดี๋ยวพี่ฝากด้วยนะ
ได้ครับพี่
ยุทธ นายเคยเข้าไปทำงานระบบไฟฟ้าในเขตก่อสร้างบ้างไหม
เออ ยังไม่เคยเลยนะครับพี่
หลักสามปอเพื่อความปลอดภัย
งั้นฟังพี่ไอ้น้องฟังให้ดีและจำให้ขึ้นใจ
การปลุกสำนึกอันตราย
พี่จะบอกให้การที่นายจะเข้าไปทำงานในเขตก่อสร้างแบบนี้นะนายต้องระมัดระวังตัวให้เป็นพิเศษเพราะว่าอันตรายเนี่ยมันอยู่รอบๆตัวนายเลยตั้งแต่อาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆจิ๊บๆ หรือขนาดขั้นเลือดตกยางออกก็มีบางทีหนักถึงขั้นตื่นไม่ฟื้นเลยนะพี่จะบอกให้
ขนาดนั้นเลยครับพี่
รู้ไหมแล้วที่สำคัญเนี่ยนะ
การประเมินความเสี่ยง
ก่อนที่นายจะทำอะไรก็แล้วแต่นายุทธนะนายต้องรู้จักประเมินถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวนายได้ อาทิเช่นอย่างวันนี้เราจะไปทำงานในเขตก่อสร้างใช่ไหมนายต้องคิดแล้วว่ามันจะมีอะไรไหมที่มันอาจจะตกหล่นลงมาหรือว่ากระแทก เอ่ออวัยวะเบื้องบนหรือว่าเบื้องล่างของเราได้และถ้านายไม่สวมหมวกไม่สวมรองเท้ามันจะมีค้อนมีไม้หรือว่าอะไรไหมที่ทำให้หัวนายแตกได้อันนี้นายต้องคิดแล้วเพราะฉะนั้นที่สำคัญนายต้องรู้จักระวังตัวให้รอดพ้นจากอันตรายเหล่านั้นเข้าใจไหม
อ๋อครับพี่ผมเข้าใจแล้วครับ
เออเข้าใจแล้วเป็นคนเข้าใจง่าย ถือไว้ทำไมหมวกทำเท่เหรอใส่สิบอกแล้วก็ใส่
การปรับเปลี่ยนให้ปลอดภัยหรือการป้องกันจุดอันตราย
ลุย ครับ พี่ครับ
ครับผม
ไอ้แผงสวิตช์ไฟที่มีปัญหาอยู่ตรงไหนครับจะมาซ่อม
อ่าอยู่ใกล้ๆนั่งร้านนั่นแหละครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห สูงนะพี่
เอา
ไม่ตรวจนั่งร้านก่อนเหรอ
ขอโทษระดับนี้หรอก
จุดอันตราย
ไอ้ โอ้ย ยุด ไปหาน้ำให้พี่กินหน่อย
เออได้ครับพี่แต่
เออไม่ต้องจับหรอกไม่เป็นไร เร็วๆอ่ะ
ได้พี่แป๊บนึง
เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ ฟื้นแล้วเหรอนายปื๊ด ฉันนึกว่านายจะต้องนอนเป็นเจ้าชายนิทราไปแล้วซะอีก นี่นายไม่ได้สังเกตบ้างเลยเหรอว่าเชือกที่มันผูกนั่งร้านเนี่ยมันเปื่อยหรือว่ามันหลุดบ้างหรือเปล่า
อ๋อ ครับ
นายเนี่ยนะ ขนาดว่าเขามีป้ายเตือนเอาไว้เนี่ย นายยังไม่นึกถึงอันตรายเลย
ครับ
โหพี่ ไหนบอกให้ผมรู้จักประเมินอันตรายก่อนทำอะไรทุกครั้งไงแต่ไงพี่กลับมาเป็นซะเองอย่างนี้ล่ะ จริงๆเลยพี่นี่
นี่
อืม
เวลาที่เราเข้าไปในที่ที่เป็นอันตรายอย่างเช่นเขตก่อสร้างเนี่ยนะ เราก็ควรที่จะสังเกตว่าจุดไหนที่มันเป็นอันตราย และถ้าเกิดว่าเราพบอุปกรณ์ที่มันชำรุดเสียหายเนี่ยก็ควรจะรีบแก้ไขซะ หรือไม่ก็ปรับปรุงให้มันใช้งานได้ดีขึ้น ถ้าจุดไหนที่มันเป็นความเสี่ยงก็ควรจะเลี่ยงซะ นี่นายปื๊ด นายจำหลักสามปอที่ฉันเคยบอกนายให้นำมาใช้ในการทำงานได้หรือเปล่า หลักสามปอที่ว่าก็คือปลุกสำนึกอันตราย ประเมินความเสี่ยง แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ปลอดภัย จำได้หรือยัง
ครับ
หวังว่าเหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยนะ คงจะทำให้นายเนี่ยระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้น และก็มีความประมาทน้อยลงนะ
ครับคุณดวงใจ